Hot_Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลบอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด Hot_Sport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด Hot_Sport เท่านั้นเจ้าถิ่นพลพรรคปีศาจแดงผลงานเริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเก็บชัยชนะได้อย่างรัวๆนะครับซึ่งผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมทำได้ชนะ สาม แพ้ สอง แถมเกมล่าสุดก็สามารถบุกไปเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มกลับออกไปได้อีกต่างหากนะครับสภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในแมตช์นี้จะยังไม่มีอองโทนี่มาร์ซิยากองหน้าฝรั่งเศสที่ยังบาดเจ็บอยู่ส่วนในรายงานของแอนโทนีกองหน้าคนใหม่นะครับยังต้องรอเช็คความพร้อมคาดว่าน่าจะได้ลงตัวจริงอยู่นะครับส่วนในรายของอารอนวานบิสซาก้าลุคชอเบรนดอนวิลเลียมนะครับยังต้องเช็คความฟิตส่วนมาตินดูบราฟกามีอาการป่วยแทรกเข้ามาส่วนนักเตะตัวหลักคนอื่นๆนะครับสามารถลงช่วยทีมได้ปกติคาดว่าเอริกเทนฮากนะครับกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งเดียโก้ดาโลลาฟาเอลวารานลิซันโดมาติเนสและไทเลลมาลาเซียยืนคุมเกมในแนวรับนะครับส่วนแดนกลางจะใช้งานสกอตแม็กโทมิเน่คริสเตียนอิเล็กเซนบูโน่เฟรนันเดสและเจดอนซานโชคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับส่วนกองหน้าจะใช้งานคริสเตียโนโรนัลโดและมาคัสแรชฟอร์ดลงคู่กันช่วยผลิตสกอร์ให้ทีมในวันนี้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับฟอร์มยังคงแรงไม่หยุดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับโดยสถิติห้านัดหลังสุดพวกเขาทำได้ชนะห้านัดรวดไม่แพ้ใครเลยนะครับและยังคงเป็นที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ด้วยส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับอาร์เซนอลจะไม่มีโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกโทมัสปาเตลิสเนลสันที่ยังมีอาการบาดเจ็บไม่หายนะครับอีกทั้งยังขาดกองกลางคนสำคัญอย่างมาตินโอเดกาที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกทั้งยังต้องรอเช็คอาการของโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และอารอนแลมสเดลด้วยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บต้นขาว่าจะสามารถฟิตลงช่วยทีมได้หรือไม่ในเกมนี้ส่วนนักเตะรายคนอื่นนะครับไม่มีติดโทษแบนหรือว่ามีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมสามารถลงช่วยทีมได้ทุกคนนะครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่ามิเกลอาร์เตต้าจะใช้งานกองหลังอย่างเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากราเบียลมากันเยสและคิแลนเชนี่คุมเกมในแนวรับนั่นเองนะครับส่วนแดนกลางใช้งานอัลเบิร์ตซัมบี้โลลังกากานิซากาบูกโยชากาและเอมิลสมิธโลเป็นคนเชื่อมเกมในแดนกลางส่วนกองหน้าใช้งานกาเบรียลมาติเนลลี่และกาเบรียลเซซุสคอยล่าตะข่ายให้ทีมอีกเช่นเคยนะครับเจ้าถิ่นปีศาจแดงช่วงนี้เล่นด้วยความมั่นใจจากการคว้าชัยชนะมาแบบติดๆโดยไม่มีแผ่วนะครับอีกทั้งยังได้กองหน้ามหาปลัยอย่างแอนโทนีเข้ามาร่วมทีมอีกด้วยนะครับทำให้ทีม มีศักยภาพในเกมบุกได้เพิ่มขึ้นนะครับและต้องลุ้นว่าเจ้าตัวจะได้ลงสู้ศึกในเกมนี้เลยหรือไม่ถ้าได้ลงคงเห็นความดุเดือดในเกมรุกมากขึ้นแน่นอนนะครับเกมนี้หากเจ้าถิ่นไม่ติดประมาทและจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมน่าจะมีคะแนนติดไม้ติดมือกันบ้างทางด้านทีมเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลฟอร์มกำลังสะเดาร้อนแรงเลยนะครับกำลังคึกคักมั่นใจจากผลงานเดินหน้าเก็บชัยชนะห้านัดรวดสะกดคำว่าแพ้ยังไม่เป็นทำให้นัดนี้น่าจะเป็นการต่อสู้อย่างเร้าใจถูกใจแฟนบอลกันแน่นอนนะครับถึงแม้ทีมจะมีความผิดพลาดในเกมรับให้เห็นอยู่บ้างแต่ทีมก็ได้ความร้อนแรงในเกมรุกมาทดแทนนะครับซึ่งทำได้ดีเสียด้วยเกมนี้นะครับทีมเยือนไม่มีอ่อนข้อให้ชัวร์ครับผมหากเปรียบเทียบศักยภาพโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วต้องมองว่าอาร์เซนอลได้เปรียบอยู่นะครับจากการที่นักเตะเล่นกันได้อย่างเข้าขาความเฉียบคมก็ชัดเจนนะครับน่าจะทำให้เจ้าบ้านรับมือได้ลำบากอยู่นะครับส่วนเจ้าบ้านก็เสริมทัพมาได้อย่างถูกจุดในแดนหน้าหากกองหน้าอย่างแอนโทนีนะครับลงมาโชว์ฟอร์มได้เลยก็น่าลุ้นนะครับดูแล้วสูสีคู่คี่แน่นอนนะครับมีสิทธิ์ที่ทั้งคู่จะจบด้วยการแบ่งแต้มสูงเหลือเกินนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับอาร์เซนอลด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าอาร์เซนอลคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ